สงครามไม่ละเว้นแม้แต่มนุษย์ธรรมดา
โอ้พระเจ้า
Проклятие! Он был так близок! В себе я уверен, но чтобы ехать в ад,
ฉันมั่นใจ ในตัวเอง แต่การจะ ลุย
мне нужен помощник.
ฉันต้องมีผู้ช่วย
ทอมมี่ของเราถูกจับแล้ว พวกเยอรมันกำลังย้ายทหารทั้งหมดออกจากแนวรบด้านตะวันออกมาที่นี่ สงครามนี้คงไม่สามารถยุติได้ในเร็วนี้
ดูแลนกของฉันด้วย
แน่นอนครับผู้บังคับบัญชา เมื่อมองจากด้านบนสงครามทั้งหมดนี้ยิ่งทำให้จิตวิญญาณของฉันหลงใหลมากขึ้น โอ้พระเจ้า ยิง ยิงมันเลย
Стреляйте по нему!
ความพยายามทั้งหมดของคุณดูไม่มีนัยสำคัญเท่ากับตัวคุณเอง ย่างมดพวกนี้ซะ ซาดิเชน พวกเจ้าทำอะไรอยู่พวกโจร คุณต้องการอะไรทัส มาต่อสู้เพื่อมงกุฎกับชาวนาธรรมดาหรือ ใช่แล้วเมนเดเลเยฟนี่คือการสังหารโหดที่นรก ล้อมล้อมพวกมันไว้สหาย พวกมันคงต้านทานได้ไม่นาน ใช่แล้วเควิกำลังบังคับบัญชากองกำลัง
Держитесь там, братцы!
อดทนไว้พี่น้อง มีเยอะนะเข้มแข็งนะ อยากกลับไปจริงๆ แต่ต้องจบสงครามใหญ่ก่อน
Закончить.
เพื่อช่วยโทมิเราจำเป็นต้องผลักดันศัตรูออกจากอีเปรส และเพื่อทำเช่นนั้นเราจำเป็นต้องทำลายเมสซิเปรส
Не проблема.
ไม่มีปัญหาไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉัน
Для меня это несложная задача.
นี่มันอะไรสัตว์ประหลาดตัวใหม่หรืออะไรสักอย่าง ไม่สำคัญหรอกมันเป็นของคุณ
Да как же неудобно!
ลำบากจัง
วิ่งเข้าไปในสนามเพาะเพื่อยิง
Мог!
รีบๆ ดับซะนะ ต้องมีเวลาว่างจัดการให้เสร็จ
Матерь Божья!
ผู้บัญชาการ ไฟจะดับแล้ว แต่มีปัญหาใหญ่ในห้องควบคุม อย่าเสี่ยงดีกว่า
Рисковать.
ช่างหัวมันเถอะ พลิกมันกลับมาสิ สิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องการคือรายงานไปที่เมฟิสโทโพลส